สวยสะพรั่งออร่าพุ่ง สมกับเป็นสะใภ้หมื่นล้าน แพทริเซีย กู๊ดพลิกลุคจากฝรั่งลูกครึ่งเป็นสาวไทยเต็มตัว เตรียมตัวสละโสดอีกรายแล้วสำหรับนางเอกสาว แพทริเซีย กู๊ดหลังถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจคนดัง โน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ถูกขนานนามว่าเป็นไฮโซหมื่นล้านทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าแทบจะไม่ค่อยได้เห็นลุคนี้เลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกสาวสุดฮอตแพทริเซีย กู๊ดที่ล่าสุดขอสลัดภาพสาวสวยลูกครึ่งหน้าฝรั่งมาถ่ายแฟชั่นชุดไทยประยุกต์ให้กับนิตยสาร โดยแพทริเซียได้ให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสารไว้ว่า วันนี้แพทก็ได้มาถ่ายแบบให้กับฟินาเล่อีกครั้งนะคะ ใส่ชุดไทยสวยๆ งามๆ ถึง เก้า ชุดเลยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพี่ปลา พี่เก และพี่ๆทีมงานทุกคนที่ทำให้การถ่ายภาพในวันนี้สนุกสนานราบรื่นมากๆค่ะ